ไอ้ยะหรือว่าเป็นวิญญาณของพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ยอียะยี่เอาละครับท่านผู้ชม คล้ายว่าผมเห็นอีหยังครับอยู่ข้างในครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถึงปั๊บเพิ่นกระทักทายปั๊บนะครับเย้ย อีหยังครับหน้าตาคือเป็นตาย่านแท้บัดนี้ เย้ยสาธุสาธุบุรีบุรีมาลบหลู่เด้อสาธุสาธุอุ้ยสาธุสาธุงวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2568ครับเอาละครับตัวแรกครับชัดเจนครับเนาะเป็นเลขหนึ่งครับเป็นเลขหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับงวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2568ครับผมก็เลยเดินทางมาครับที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งวัดป่าแห่งนี้ครับ ซึ่งมหันเนาะเป็นกุฏิร้างของพระ สายวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพตรงนั้นนะครับเนาะแต่ว่าวิญญาณของท่านครับ ไม่ได้สิงสถิตอยู่ตรงนี้ครับพูนเพิ่นไปสิงสถิตอยู่ ทางศาลหลังวัดนะครับเนาะ ก่อนอื่นครับผมกสิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางเข้าไปตรงป่าช้าหลังวัดป่าครับเพื่อที่จะนำแนวทางเอาไปฝากท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายเลยครับ ซึ่ง วิญญาณของพระธุดงค์องค์นี้นะครับเนาะ ก็เคยให้โชคให้ลาภมา7งวดซ้อนครับ7งวดซ้อนครับซึ่ง2งวดผมไม่ได้มานะครับเนาะซึ่ง ติดภารกิจทางอื่นครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเดินเข้าไปป่าช้านะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภแนวทางจากวิญญาณพระธุดงค์ครับ ก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นโอปูนที่ฝัง สรีระของพระธุดงค์นะครับเนาะแต่ว่าวิญญาณท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของพระธุดงค์ได้รับทราบแล้ว ในผู้ขาเขามาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายจังใดจังใดก็ขอให้วิญญาณของพระธุดงค์จงเปิดโชค เปิดลาภให้กับผู้ขาเด้อสาธุสาธุ เอาละครับเสียงเอียงกึกกักกึกกัก มาปรับเพิ่นก็แสดงให้หู้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะเอาละครับท่านผู้ชมครับ แวบๆครับแวบๆแวบๆเดินอยู่ตรงโน้นนะครับเนาะ เดินอยู่ตรงโน้นครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะหรือว่าเป็นวิญญาณของพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะครับเนาะ อุ้ย หายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ หายไปแล้ว สาธุ สาธุ อุ้ย เสียงเอียงนะครับนี่ เสียงอะไร คล้ายๆเสียงมอเตอร์ไซค์ครับ อยู่ในป่าช้ายังมีเสียงมอเตอร์ไซค์อีก อะไร งงครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับ อ่ะ ซึ่งหม่องนี้เนาะครับเนาะ เป็นโพน เขาเรียกว่าโพนศาลตายายครับ ซึ่งก่อนสิไปขอโชคขอลาภจากวิญญาณของพระธุดงค์เนาะครับเนาะ ก็ต้องบอกกล่าวล่ะครับ นี่เขาว่าเป็นศาลตายายครับ ซึ่งตายายสองคนเนาะครับเนาะ ก็เป็นโยมอุปัฏฐากพระธุดงค์ครับ แต่ว่าก็ได้เสียชีวิตเนาะครับเนาะ ได้เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว เอาละเด้อ ถ้าหากว่าวิญญาณของตายายได้รับทราบมื้อนี้ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอิหยังขึ้นล่ะครับนั่น แสดงว่าวิญญาณของตากับยายครับ เพิ่นรับรู้ครับ วันนี้ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 1 เด้อตายาย ถ้าหากว่าตายายเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ข้ามีโชคมีลาภสำหรับงวดนี้เด้อยาย บ่ว่าสิเป็นสามตัวหรือสองตัว ผู้ข้าสิได้นำสิ่งของต่างๆ ที่ว่ายายต้องการ บ่ว่าสิเป็นคำหมากคำพลู อิหยังก็ตาม ก็ให้ยายเพิ่นเข้าฝัน ลูกสินำมาไหว้ อย่าลืมนะยายเด้อ ขอให้เข้าตรงๆ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับเนาะ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปขอโชคขอลาภกับวิญญาณพระที่ไปสิงสถิตอยู่ตรงโน้นครับ เป็นศาลเนาะครับเนาะ ซึ่งผมก็เคยมาขอหลายครั้งนะครับ เคยเข้าเจ็ดแปดงวดซ้อนนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาหรือสองงวดที่ผ่านมา ผมก็บ่ได้มาขอนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาครับ ตามผมมา ตามผมมา เฮ้ย อีจ๊ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เสียงดังอยู่หม่องนี้ครับ เมื่อกี้นะครับ เป็นโอบปูนสำหรับฝังศพนะครับเนาะ ป๊าดครับ วิญญาณเป็นคือเฮี้ยนนะครับ แสดงว่ายังไม่ได้นำศพขึ้นมาทำบุญครับ สาธุเด้อ สาธุ ถ้าเป็นศพผีตายโหงนะครับเนาะ ก็ต้องรอให้ครบ 1 ปีก่อน ค่อยสินำมาทำบุญครับ วันนี้ผู้ข้าเข้ามาหาวิญญาณพระธุดงค์ก่อนวิญญาณผีตายโหงที่สิงสถิตอยู่ในโอบปูนนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ผู้ข้าได้เดินทางเข้าไปที่ป่าช้าวัดอย่างสะดวกโยธินด้วยเถิด สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ ตามมา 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 ยี่ เอาละครับท่านผู้ชม นี่คล้ายๆว่าผมเห็นอีหยังครับ อยู่ข้างในครับ วอบแวบ วอบแวบครับ ยะ เฮ้ย หรือว่าเป็นวิญญาณผีตายโหง เอาละครับ ไปแล้วครับ บ่อยู่แล้วครับ ไปแล้ว ก่อนจะถึงป่าช้าหลังวัดนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็สิได้ผ่านปู่ฤาษีครับ ปู่ฤาษี ซึ่งก่อนผมสิเข้าไปยามใดยามนั้นแหละครับ ผมก็ต้องบอกกล่าวปู่ฤาษีนะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อปู่ วันนี้ผู้ข้ามาหาวิญญาณพระธุดงค์อยู่หลังวัดป่า ก็ขอให้ปู่จงเปิดโชค เปิดลาภเปิดทางเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นแม่พระธรณีมวยผมครับท่านผู้ชมครับ เป็นแม่พระธรณีมวยผม อ่ะ แม่เอ้ย แม่ มื้อนี้จังไดจังไดกะให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อแม่เด้อ ลูกสินำโชคนำลาภแม่ไปฝากเอฟซีท่านผู้ชม ซึ่งแม่เอ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีแม่ ชาวบ้านเอฟซีทุกคนต่างมีหนี้มีสินล้นพ้นตัว ก็ขอให้คุณแม่จงเปิดโชค ปลดหนี้ปลดสินให้กับเอฟซีและก็ท่านผู้ชมนะแม่เด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สาธุ สาธุ หม่องนี้เนาะครับเนาะ เป็นศาลาเปรียญเก่าแก่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งทำด้วยไม้ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เป็นศาลาร้างครับ ไม่มีพระภิกษุอาศัยอยู่แม้แต่รูปเดียวนะครับเนาะ ซึ่งพระธุดงค์ที่ได้เสียชีวิตหรือว่ามรณภาพ เพิ่นกะเคยอยู่ศาลาการเปรียญแห่งนี้ครับ เคยมาฉันอาหาร เคยมานั่งศึกษาธรรมะเนาะครับเนาะ เอาละ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระธุดงค์ที่สิงสถิตอยู่ตรงไหนก็ตาม อยู่ในศาลานี้ก็ตาม ก็จงออกมาให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานเด้อ มื้อนี้ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามมาครับเนาะ ตามมา ตามมา ไปป่าช้าหลังวัดป่าด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงป่าช้าวัดป่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นป่าช้า ซึ่งป่าช้าตรงนี้ครับ ผมก็ได้สอบถามนะครับเนาะ ชาวบ้านครับ ว่าป่าช้าตรงนี้เป็นที่ฝังศพของพระสายวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าพระธุดงค์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ก่อนที่จะพาผู้ชมเดินทางเข้าไปที่ป่าช้าหลังวัดป่าแห่งนี้ครับ ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกราบพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะ ซึ่งทุกครั้งที่ผมเข้ามากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภครับ โดยติดต่อกันมาครับ บ่ต่ำกว่าเจ็ดงวดนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ ไปกราบพระพุทธรูปด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มื้อนี้ผู้ข้าได้เข้ามาที่ป่าช้าหลังวัดป่าแห่งนี้ ไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด และก็บ่ได้มารบกวนวิญญาณของพระธุดงค์แต่อย่างใด ผู้ข้ามาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภ และก็นำโชคนำลาภโค้งสุดท้ายเอาไปฝากท่านผู้ชม ขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเปิดโชค เปิดลาภเปิดทางให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ ที่ผมมาย่ำเลยครับ ก็ต้องมากราบมาไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ณวัดป่าหม่องนี้ครับ ซึ่งเห็นไหมครับ สีทองกูแม่นเนาะครับเนาะ เป็นคล้ายๆ พระพุทธรูปสีเงินครับ สีเงิน สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเข้าป่าช้าไปด้วยกันครับ อ่ะ ตามมาครับ ท่านผู้ชมครับ ตามมา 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 เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงป่าช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปบอกกล่าวแล้วครับ วิญญาณพระธุดงค์พู้นครับ หม่องหั้นเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับเนาะ เคยให้โชคให้ลาภแม่นทีเดียวครับ ไปบอกกล่าวเพิ่นครับ ซึ่งตรงนั้นวิญญาณของพระธุดงค์ทั้งหมดอยู่นี่ครับ กับมีหลายหลายวิญญาณครับ ชาวบ้านบอกว่าเป็นร้อยๆ วิญญาณ แต่ว่ามีวิญญาณของพระธุดงค์รูปหนึ่งนะครับเนาะ มาสิงสถิตอยู่ป่าช้าหม่องนี้ครับ ไปสิงสถิตอยู่ตรงศาลอีกตรงหนึ่ง อ่ะ หลังจากบอกกล่าววิญญาณทั้งหลายแล้ว ผมก็สิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภกับวิญญาณพระธุดงค์ที่ไม่สิงสถิตอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ย แต่มันยุงหลายครับท่านผู้ชมครับ ยุงเยอะจริงๆ อุ้ย จักสิ โอ้ย อย่ากัด อุ้ย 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 ยังกัดขามัน ว้าย อุ้ย อุ้ย ว้าย ว้าย อุ้ย ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เอา กัดเข้ามา ในป่ายุงก็เยอะ สัตว์ประหลาดก็เยอะครับ อุ้ย จักอีหยังเป็นอีหยังล่ะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย นี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ว่าผม อุ้ย อีหยังกัดอีกแล้วบัดนี้ อุ้ย อุ้ยครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับเนาะ ซึ่งผมเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะรุกขเทวดา หรือว่านางไม้นะครับเนาะ อ่ะ เข้าไปบอกกล่าวกันครับ อุ้ย ว้าย จักอีหยังเป็นอีหยังล่ะครับท่านผู้ชมครับ กัดหน้ากัดหลังแล้วบัดนี้ ทั้งยุงทั้งอีหยัง อุ้ย อากาศมันชุ่มชื้นนะครับเนาะ ชุ่มชื้นจริงๆ ครับ ฝนตกไม่หยุดครับ อุ้ย เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ อยู่ตรงนี้แหละ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เครือไม้สั่นไปสั่นมาครับ พูดแล้วครับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้แล้วครับ เอาละครับ เมื่อรับรู้ก็เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางเด้อบาดนี้ สาธุ สาธุ อุ้ย จักอีหยังกัดเป็นกัดนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามมาครับ ต้องรีบแล้วครับ ยุงเยอะจริงๆ ครับ ยุงเยอะจริงๆ ป๊าด ป่าช้ายังคือยุงหลาย อุ้ย กัดเหมือนกัดมือครับ ใส่เสื้อแขนยาวก็ยังเอาบ่อยู่ครับ นี่แหละครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ นานๆ ผมมาครั้งนะครับเนาะ ผมคิดว่างวดนี้คงจะปังแน่นอนแล้วครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ถึงปั๊บเพิ่นก็ทักทายปั๊บนะครับ ป๊าด สาธุเด้อ สาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระธุดงค์ได้รับทราบแล้ว วันนี้ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ จังใดจังใดที่ว่ามีวิญญาณอยู่ป่าช้าแห่งนี้เป็นร้อยๆ พันๆ วิญญาณ ก็ขอให้จงมาร่วมพลังกัน เปิดโชคเปิดลาภให้กับวิญญาณของพระธุดงค์อีกรูปหนึ่ง หยิบโชคหยิบลาภให้เขาสามตัวตรงๆ แล้วก็สองตัวตรงๆ เด้อ สาธุ สาธุ วิ อิหยังกัดขาครับท่านผู้ชมครับ วิ อิหยังเป็นอิหยังล่ะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ เข้าไปขอโชคขอลาภกับวิญญาณพระธุดงค์ที่สิงสถิตอยู่ด้านนอก มีเพียงรูปเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามมาครับ ตามมา ตามมา อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางครับ ออกมาจากป่าช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งหม่องหั้นเนาะครับเนาะ มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ได้มรณภาพครับ เพิ่นไปสิงสถิตอยู่ตรงศาลตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ อุ้ย จุกกูจะเอียงน้อยเนาะครับ เป็นหินศิลาจารึกหรือว่าหินศิลาแลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ เลยครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ มื้อนี้ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภกับวิญญาณพระธุดงค์เด้อ จังใดจังใดกะ จงเปิดโชคเปิดลาภให้เขาสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ หรือว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงนะครับ นี่นะครับ ก่อนสิเข้าไปเนาะครับเนาะ ก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเก่าแหละครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณหม่องนี้ มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาขอโชคขอลาภกับวิญญาณพระธุดงค์ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา จงเปิดโชคเปิดลาภ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ สังเกตข้างเทิงนะครับเนาะ สังเกตข้างบน ไอ้ยะ อะไรครับ ท่านผู้ชมครับ อะไรนะ ว้าย แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นรับรู้ครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ตามมาครับ ตามมาครับ วิ จีวรตรงนี้ไปไหนเนาะครับ ท่านผู้ชมครับ ปกติจะมีผ้าสบงจีวรพาดอยู่ตรงนี้ครับ เอ๊ะ มาเที่ยวนี้คือบ่เห็นละบาดนี้ บ่ได้มาโดนเนาะครับเนาะ ไม่ได้มานาน อุ้ย พุ่นครับ ศาลอยู่พุ่นนะครับเนาะ ศาลอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ย โดนๆ มาเทื่อครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย กัดเสียวๆ นะครับเนาะ เสียวๆ กับจักสิมีเอียง บ่มีเอียงแล้วครับ อากาศมันชุ่มชื้น จักยอกจักยุงนะครับเนาะ อุ้ย นี่ครับ ก็ยังอยู่อยู่ครับนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังอยู่ครับ เอาละครับ คล้ายๆ พระพุทธรูปขยับครับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับทราบนะครับเนาะ สาธุเด้อ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ผู้ข้ามาหาโชคหาลาภกับวิญญาณพระธุดงค์ จงเปิดโชคเปิดลาภให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ที่มีอารักขา บ่ว่าสิเป็นปู่ย่าตายายนะครับเนาะ หรือว่าเป็นกุมารทองที่อารักขาวิญญาณของพระธุดงค์ที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดดีใจครับ จังได๋น้อ กุมารทองบาดนี้บ่ได้พ้อหน้าพ้อตาก็โดน ก็กราบขออภัยเด้อ ผู้ข้ากะช่วงหลังๆ กะบ่ค่อยมีเวลามาหา ผู้ข้าสัญญากะสิมาหาซุงวดละ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นพยักหน้าครับ แสดงว่าเพิ่นรับทราบครับเนาะ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อิหยังกัดผมละบาดนี้ จักมดดอก จักมดแดง จักหยอก จักยุงละครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย อิหยังน้อบาดนี้ อุ้ย อ่ะ กัดเข้ามา ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นศาลตรงนี้นะครับ ศาลตรงนี้ อุ้ย คือมีนางรำพร้อมละบาดนี้ ฮะ หรือว่าวิญญาณของพระธุดงค์เพิ่นชอบเบิ่งนางรำ จังได๋น้อบาดนี้ ปาดมางัวควายขึ้นมาล้มจังซี่ละบาดนี้ อุ้ย นี่ก็เป็นอิหยังน้อเนี่ย บ่เคยพ้อครับ เพิ่งมาพ้อครับเนาะ อีเย้ย อิหยังครับ หน้าตาคือเป็นตาย้านแท้บัดนี้ แม่นเพิ่นยิ้มหรือว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่ครับนี่ เฮ้ย สาธุ สาธุ บ่ได้มาลบหลู่เด้อ สาธุ สาธุ อุ้ย ครับ อุ้ย ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยขอโชคขอลาภกับเพิ่นครับ อ่ะ รอสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับ รอสักครู่ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวมาบอกกล่าวนำกัน สาธุเด้อ สาธุ อุ้ย อารักขาของพระธุดงค์คือเป็นตาย้านเด้อบัดนี้ ว้าย สาธุ สาธุ แม่นเพิ่นยิ้มหรือเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะ ป๊าดครับ อุ้ย กุมารทองสีแดงครับ คือมาตาเหลือกม่องๆ แต่บัดนี้ อุ้ย สาธุ สาธุ โอ้ย ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย จังใดจังใดกะไปสะกิดพระธุดงค์ ให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภ ขอจริงๆ งวดนี้เป็นโค้งสุดท้าย คืองวดประจำวันที่ 1 เด้อ กุมารทอง เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 อ่ะ จงไปบอกกล่าวพระธุดงค์ ไปสะกิดพระธุดงค์เด้อ สาธุ สาธุ เย้ย เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นรับทราบครับ สาธุ สาธุครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ปักธูปแบบนี้ครับเนาะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ว้าย เอา ปักไปตรงนี้นะครับ เอาละมาเนี่ย ผมสินำบาตรขึ้นมาแล้วเนาะ นำ เอ้ยยะ นำบาตรขึ้นมาแล้วครับ อึ๊บ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ นำบาตรขึ้นมาแล้วครับ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระที่สิงสถิตอยู่ที่ศาลหม่องนี้นะครับเนาะ ถ้าหากว่างวดประจำวันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 คันแม่นถืกตรงนี้ผู้ข้าสิได้นำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ นำมาถวายคือเก่า ถ้าหากว่าสิให้กะจงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้สิงสถิตเจ้าหน้าที่นั้น ให้หมุนเลขจากกองสลาก ให้มาตกอยู่ในบาตรทั้งสามโต และก็สองโต สาธุ สาธุ นี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมก็สงสัยนะครับเนาะ ว่าผมเอามือเปิดฝาบาตรครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่จริงๆ ครับ เปิดเองจริงๆ ครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละบาดนี้ ขอให้กุมารทองจงไปสะกิดวิญญาณของพระธุดงค์ และก็ให้วิญญาณของพระธุดงค์จงยื่นมือออกมาหยิบโชคหยิบลาภเลขจากบาตรทั้งสามตัวและก็สองตัว สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่ากุมารทองไปสะกิดพระธุดงค์แล้ว เอาละบาดนี้ ถ้าหากว่าสิให้โชคให้ลาภลูกตัวไหน ก็จงหยิบโชคหยิบลาภเลขจากบาตร บ่ว่าสิเป็นสามตัวหรือสองตัว ลูกสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก่อนเด้อบาดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพ วะสนิวาเสนะ ปัจจุปปันนะ เหเตนะ วา เอวมัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง เถเก จะ ปุพเพ วะสนิวาเสนะ ปัจจุปปันนะ เหเตนะ วา เอวมัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง เถเก จะ ปุพเพ วะสนิวาเสนะ ปัจจุปปันนะ เหเตนะ วา เอวมัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง เถเก สาธุ สาธุ เอาละครับ ลูกแรกครับ วิญญาณของพระธุดงค์นะครับ ให้นะครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ครับ กุมารทองพยักหน้าครับ เอาละครับ ตัวแรกครับ ชัดเจนครับเนาะ เป็นเลข 1 ครับ เป็นเลข 1 สาธุ สาธุ ต่อไปเป็นตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วเด้อ กุมารทองบาด เอาละ จังใดจังใดก็ขอให้เข้าตรงๆ เด้อ สาธุ สาธุ ตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละครับ วิญญาณของพระครับ เพิ่นจับโชคจับลาภครับ เป็นเลข 9 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 9 19 19 สาธุ สาธุครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ เม็ดเดียวครับ 19 เอาละ กุมารทองเอ้ย บาดนี้ ผู้ข้าสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว หรือว่าเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ก็ขอให้กุมารทองจงไปสะกิดวิญญาณพระธุดงค์ ให้เพิ่นยื่นมือมาอีกทีนึง เพื่อที่จะจับโชคจับลาภเป็นเลขสามตัวเด้อบาดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ กุมารทองพยักหน้าครับ เอาละ แสดงว่าวิญญาณของพระธุดงค์ครับ ยื่นมือมาแล้วครับ เอาละ ตัวแรกครับ ตัวแรก มาลุ้นกันนะครับ ตัวแรก มันมาต้องฟังเด้อ สาธุ สาธุ ยิ้มมา ให้สาธุ สาธุ ยื่นมือมา ตัวไหนน้อหลวงพี่บาดนี้ เอาละครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก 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 มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับ เป็นเลข 9 ครับ เป็นเลข 9 สาธุ สาธุ ต่อไปเป็นตัวที่สอง มาลุ้นกันแล้วครับ ว่าจะเป็น 9 อะไร สาธุ สาธุ เอา ตัวที่สองแล้วนะ ขอให้ตรงๆ เด้อ ช่วยลูก ช่วยหลาน ช่วย FC ท่านผู้ชม ซอยญาติซอยเยิมดู ซอยญาติซอยโยมเด้อ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เงินทองหายากครับ คนเป็นหนี้เป็นสิน ช่วยปลดหนี้ปลดสินให้กับ FC ชาวบ้านทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ เอาละครับ ตัวที่สองครับ เป็นเลข 1 ครับ 91 เอา 91 อ่ะ เลขสองตัวก็ขอได้ 19 เลขสามตัว ครั้งแรกเป็น 9 ครั้งที่สองเป็น 1 เอาละครับ หรือว่าเพิ่นย้านเสียเงินหลายบ่ครับ ก็เลยให้เป็น 9 กับ 1 1 กับ 9 อยู่หั่นล่ะ เอา โตสุดท้ายแล้วล่ะบาดนี้ เมื่อยครับท่านผู้ชมครับ เหนื่อยจริงๆ ครับ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ นะครับเนาะ ยุ่งกันหลายนะครับ ท่านผู้ชมครับ เยอะจริงๆ เอาละตายายเอ้ย ตายาย ตายาย จังใดจังใดก็ซอยกันเด้อ มื้อนี้โตสุดท้ายแล้ว โดยเฉพาะน้องกุมารทองพู้น น้องกุมารทองที่ว่าตาเป็นตาย้าน ตาย้านสีแดงพู้น อย่าลืมเด้อ ขอให้เข้าเด้ คันเข้างวดนี้ ผู้ข้าสิซื้อผลหมากรากไม้ จะกินขนมขนม ผู้ข้าก็สิซื้อมาถวาย เอาดีๆ เด้อ ไปบอกพระธุดงค์ในระบาดนี่ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขยับนะครับ แสดงว่าเพิ่นไปสะกิดพระธุดงค์ครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละ ว่าจะเป็น 91 อะไรครับ 91 อะไร เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาละครับ ตัวสุดท้ายเป็นเลข 1 อีกครับ เป็น 919 เอา 919 เลขสองตัว 19 ไอ้ยะ หมายความว่าจังไดครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของพระธุดงค์ครับ ที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้ครับ เพิ่นย้าน FC ท่านผู้ชม ต้องเสียเงินเสียทองหลายนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ตรงกันครับ บ่ว่าสิเป็นข้างเทิงข้างล่างครับ อ่ะ สาธุ สาธุ จังได๋น้อกุมารทองคือเป็นจังซี่ หรือว่าท่านพระธุดงค์ให้อย่างนี้จริงๆ เอ้ยเหรอ กุมารทองพญานาคครับ แสดงว่าใช่ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปเลยนะครับเนาะ สรุปกันเลย สำหรับงวดประจำวันที่ 1 ครับ เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ครับ เอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวกันนะเนาะ สามตัว ซึ่งกุมารทองครับ เพิ่นก็ไปสะกิดบอกพระธุดงค์ครับ เพิ่นให้ครับ ก็คือ 191 191 ครับ ส่วนเลขสองตัวล่าง 1919 เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ให้แคปหน้าจอไว้ครับ ป๊าด แสดงว่าวิญญาณของพระธุดงค์ครับ เพิ่นย้านเสียเงินเสียทองหลายแล้วครับ เพิ่นเลยให้เม็ดเดียว ถ้าตัดเล่นก็คงจะเป็น 1991 และ 11 นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับ วิญญาณของพระธุดงค์นะครับเนาะ และก็อารักขาของพระธุดงค์ครับ กุมารทองน้อยๆครับ หน้าตาเป็นตาย้าน เอ้า เมื่อกี้คือบ่เห็นยิ้ม บัดนี้คือบ่ยิ้ม บัดนี้แสดงว่าเปิ้นต้องว่าเข้าแน่นอน เข้าแน่นอน เข้าแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ก็ต้องกราบขอบคุณกุมารทองครับเนาะ ทุกๆกุมารทองพู้น ไอ้กุมารทองที่ว่าสีแดงๆครับ พู้น ตาเป็นตาย้านแท้ อุ้ย บ่ได้ลบหลู่เด้อ สาธุ สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ สรุปรัวๆนะครับเนาะ ที่วิญญาณพระธุดงค์ครับให้มานี่ครับ ก็คือ 191 นะครับเนาะ เลขล่างเป็น 19 ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชคครับ มีลาภ และก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับ ให้ถืกรางวัลที่ 1 รางวัลไหนก็ได้นะครับเนาะ โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 และก็ให้ท่านผู้ชมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน นี่ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ